จุดกำเนิดของยุคสามก๊กในประวัติศาสตร์จีนมีจุดเริ่มต้นในยุคสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกซึ่งปกครองโดยพระเจ้าเล่นเต้ได้ถูกโจรพกผ้าเหลืองก่อกบฏหลังจากพระเจ้าเล่นเต้สวรรคตไม่วายภายหลังยังถูกตังโต๊ะเขายึดครองอำนาจทั้งหมดไว้เป็นของตนได้สถาปนาตนเองเป็นบิดาบุญธรรมของพระเจ้าเฮียนเต้ผู้ซึ่งเป็นยุวจักรพรรดิภายหลังตังโต๊ะถูกลอบสังหารโดยลิโป้ราชสำนักและราชวงศ์เกิดความวุ่นวายอีกครั้งโจโฉจึงฉวยโอกาสในสถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้งและปั่นป่วนเขายึดครองอำนาจและบังคับควบคุมให้พระเจ้าเฮียนเต้อยู่ภายใต้การปกครองแต่งตั้งตนเองเป็นมหาอุปราชมีอำนาจเด็ดขาดแก่เหล่าขุนศึกกองกำลังทหารและไพร่พลครอบครองดินแดนทางเหนือส่วนหนึ่งไว้เป็นของตนเอง ตัวละครหลักสำคัญมีอยู่สามคนคือโจโฉเล่าปี่ซุนกวนซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการแบ่งเป็นสามก๊กได้อย่างชัดเจนคือหลังจบจากศึกผาแดงหรือศึกเซ็กเพ็กโดยที่โจโฉได้ไล่ตีเล่าปี่จนถอยร่นลงมาหลังจากนั้นเล่าปี่ได้จับมือกับซุนกวนเพื่อต้านโจโฉจน